ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองเจริญคนที่สอง
พ่อศิลา พรหมสะอาดเนาะ อดีตผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
คนที่สอง
ของบ้านหนองเจริญ
อายุเท่าใดแล้วตาปีนี้
เดี๋ยวมันก็สิบ่แม่น 81 บ่
81 อันนั้น 89 เนาะ อองพังนะ 89 อันนี้ 81
ครับ
อันนี้เด้จ้ะ
บักอันนี้ 82
สูสีกัน สังเกตไหม คนในหมู่บ้านนี่มีแต่คนอายุยืน
เพราะหยัง ถามพระเจ้าแน่
เป็นแนวใดคืออายุยืน
อันตอนนี้น่ะบ่ฮู้จักว่ามัน
อากาศบ่ มันเป็นนำอากาศบ่ อากาศดี
อันนี้มันก็บ่ฮู้เด้อ
หรือออกกำลัง ออกกำลังไปไฮ่ไปสวน
มันก็สิอาจเป็นไปจังซั่นนะ
อาหารเด้ อาหารมีเชื้อโรคบ่
อาหารการกินก็กบเขียดปูปลา บ่ ผักนางอ่าง
สมัยก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ ปัญหาหยังยากที่สุดสมัย ที่ผู้ใหญ่บ้านแล่นซ่านเอา
อันนี้สิเล่าตามความเป็นจริงเด้อ
ครับ
ตั้งแต่สมัยก่อนๆ น่ะแม่นบ่ล่ะ
ตาเป็นเผ่าใดก็เดี๋ยวตา
ฮะ
โซ่เลยแหละ
เผ่าโซ่เนาะ
ไทโซ่
ไทโซ่เนาะ
ครับ
เสียงออกยอเนาะ
เมื่อคลาต้นปทุมเลย
โอ้ เอ้า อันตะเก้าเป็นใดก็ปัญหาของหมู่บ้านเฮา
ปัญหาของหมู่บ้านแต่กี้แต่ก่อนเนาะ ตอนนั้นมันก็บ้านฮอดเมืองแดนเนาะ แยกแนวคิดแนวอ่านกัน
มี
แย่งกันเป็นใหญ่เป็นโต
มี
ผู้หนึ่งเข้าป่า ผู้หนึ่งอยู่บ้าน
หลายบ่เข้าบ้าน เข้าป่าสมัย
นั้น พันลั่นแข่งกัน
เข้าหมดหมู่บ้านบ่
บ่ครับ เข้าเป็นบางส่วน
ตาบ่ได้เข้านำเนาะ เข้าบ้างบ่
บ่เข้าก็คือเข้า คือมันมีสองก้ำสองฝ่าย คันบ่เข้าหาเขาก็เกรงเขา ย้านเขา
เห็นมาทางพี้หลาย
คันมาทางเจ้าทางนายกัน
เจ้านายก็ว่า
ทางพุ้นเพิ่นเว้าให้
โอ้
คันมาทาง ไปทางพุ้นทางพี้เพิ่นเว้าให้
เฮ็ดได้ใดจังสิแก้ปัญหานี้ได้ สมัยนั้น
เว้าพื้นแก้ปัญหาสิ่งเหล่านี้นั่น ผมก็ทีแรกทีก็ ผมก็บ่คิดว่าสิแก้ปัญหาดอก อ้ายน้องหมู่นี่ เห็นว่าผมนี่ แม่นบ่ล่ะ เขาย่องให้ตายก็บ่ฮู้ มันเป็นอย่างนั้น
เออ
ยกย่อปอปั้นให้เป็นผู้นำในหมู่บ้านนี้
ก็เลยเป็น
ก็เลยได้เป็น ทีแรกที่ก็ว่าบ้า กูเป็นแล้วกูสิเฮ็ดจังได๋ เขาสิบ่ฆ่ากูบ่
ครับ
กูสิบ่ตายบ่ นี่
แล้วเฮ็ดได้ใดบัดนี้
แล้วอันนี้ก็เข้าไปคุยทางพุ้น เขาก็บอกว่าทุกอย่างน่ะบ่ตาย ขอให้อย่าเป็นศัตรูกันว่าซั่น คำว่าศัตรูนี่ก็จักจั่งใด
แล้วทางทหารเด้ซะ ทางบ้านเมืองเด้
ทางทหารนี่ก็บอกเขาว่า หมายความว่าผมเนี่ยมันอยู่ในความจำเป็น คันบ่เฮ็ดดังเผ่าลื้อก็ย้านเขาฆ่า
พ.ศ. เท่าใดให้เพิ่นเป็น
18
ปี 18 โอ้ย ครับ กำลังฮ้อนเลย
นั่นแหละ
แน่นอนครับ
แล้วก็เลยอยู่ได้ทั้งสองฝ่าย
อยู่ได้ทั้งสองฝ่าย
อ๋อ
เพราะว่าเฮาไปซื่อมาตรง ทางนั้นมาเฮาก็รับ ทางนี้มาเฮาก็รับ
ก็เลยบ่มีปัญหาหยัง
ก็เลยเขาก็ว่า บ่มีหยัง คือตานี่จะอยู่ระหว่างกลางเขาว่าน่ะ
เลยพัฒนาบ้านเมืองมาตั้งแต่สมัยนั้น
ครับ
บ่มีโรงเรียนหรือยังสมัยนะ
โอ้ย มีแล้วครับ มีแล้ว สมัยนั้นมีแล้ว
ครับผม ภาษาโซ่เนี่ยหายไปหลายแล้วบ่
ภาษาโซ่นี่
ครับ ที่เว้าทุกมื้อนี่หมดไปหลายแล้วบ่
โอ้ย จากหมดไปหลาย
ใช่ สังเกตลูกเหลนหลานหลอดเกิดมาในรุ่นนี้เขาก็บ่อยากฮู้เลย
บ่อยากฮู้แล้ว
บ่อยากฮู้แล้ว
เฮ็ดได้ใดเฮาสิเฮ็ดให้เขาเว้าได้
ก็พยายาม ผมก็เว้านำลูกนำหลานนะ ผมก็เว้าภาษาโซ่เนี่ย แต่เขาบ่เว้านำผม
เขาเข้าใจอยู่บ่
ฮะ บางคำเขาก็ฮู้ บางคำเขาก็บ่ฮู้นำเฮา ประเภท อันเจ้า อันบูน อันหิน อันแฮม เขาก็บ่ใคร่ฮู้ มัดมุยหมู่นี่ เขาบ่ฮู้นำเฮา
น่าเสียดาย
แม่นหยังล่ะ มาก เพราะมัดนี่คือหยังว่าซั่น เฮาก็บอกเขามัดนี่ก็คือตา มุยนี่ก็คือดัง ปากนี่ก็คือกระชัง ก้างจ้ะ
ก้าง
แต่ว่าเขาบ่เว้านำเฮาเลย
หูเด้แม่นหยัง
นี่ชูชาย
ซูซาย
ครับ
ผม
ซอก
ซอก
ครับ
อ๋อ หูดัง
มุย
มุย คิ้ว
อันนั้นเอิ้นคิ้วคือกัน
อ๋อ ปากเด้
ปากก้าง
ก้าง
ครับ
แข้วเด้
กระชัง
กระชัง
ครับ
แข้วว่องเด้
แข้วว่องกระชังเจลู
โอ้ ได้ภาษาโซ่แล้วบัดนี้ เอาเดี๋ยวนี้ซะ
เอาจังได๋
ผมสิแต่งตั้งให้เป็นครูเอาบ่ ครูภาษาโซ่นี่สอนในหมู่บ้านนี่
ได้อยู่ คัน
บ่มีเงินเดือนได๋
บ่มีเงินเดือน
บ่มี
อันนั้นเลยบ่หาแต่ตั้ง คู่มื้อนี่ผมก็สอนอยู่ครับ
มันบ่มีคนมาเรียน
หากบ่มีคนมาเรียน
บัดนี้ล่ะสิมี
บ่
มีบัดนี้ล่ะ
สิมีมาแต่ไส
มี เดี๋ยวผมจะให้ ผอ. เพิ่นตั้ง
บ่
ตั้งเป็นครู
เอ้า
เด้อ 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 ตั้งเป็น ถ้าภาษาโซ่หมดไปนี่เสียดายบ่
บ่
เป็นหยังคือบ่เสียดาย
ก็บ่เสียดายแล้ว ว่าซั่น เพราะว่าเขาบ่ใช้เลยเด้ ทุกคนนั่น ทุกแห่งหนตำบลใดแล้ว เขาก็บ่เอามาใช้เลย เขาบ่ คุมื้อนี้เขาพุ้น เขาไปเรียนญี่ปุ่นบ่ อังกฤษพุ้น เขาโจ้ๆ เจ๊ดๆ พุ้นล่ะ มันเป็นจังซั่น
อันนี้แม่จะขอค้านเด้อ แม่เสียดายอยู่ได้ แม่จังด่าเจ้าได้
เขาจะบ่ฮู้จักนำเนาะ
ลูกใภ้ลูกเขยมาแม่ด่าได้
อ๋อ
เขาบ่ฮู้นำ
โอ้ สิด่าเป็นไผลูกเขยบ่ ลูกสาวกับลูกชายด่า
ด่าเบิดเนาะ ย่า เจ้าบ่ฮู้จัก
อ๋อ
ด่า
อันถามยาย ถามว่า ประเพณีหยังที่มันลืมไปแล้ว มันลืมไปแล้ว มีหยังแหน่
ประเพณีที่มันหลงมันลืมไป
ตั้งแต่สมัยแต่เก่ายังน้อยหั้นนะ แล้วเราบ่ได้เฮ็ดอีกหั้นนะ
โอ้
จื่อได้บ่แม่นหยังแหน่
สิ่งเหล่านี้ก็คือจั่งว่าเขาเฮ็ดตามมาเรื่อยๆ อยู่เลย
มีบ่ที่เขาบ่ได้เฮ็ด
สิ่งที่เขาบ่ได้เฮ็ดก็คือเว้าแล้วมันมาแตกต่าง แต่ว่าคุมื้อนี้มันก็ต่างไปนิดหน่อยๆ เนี่ยก็มีต่างที่ว่า แต่กี้แต่ก่อนเนาะ การไปขอบ่าวขอสาวขอไผนางอ่างห้านี่เขาก็ไป แต่ว่าน้อยสิไปคุมื้อนี้ มักกันแล้วเอากันโลด
โอ้ แต่เก่านี่ได้ไปขอ
แต่เก่านี่ก็มี ได้ไปขอไปอม วิธีการขอเขาก็มีผึ้งมีเทียน มีเหล้าไข คำปากคำคอ มีเงินทองของเขา 4 บาท 2 บาท 11 บาท 12 บาท แต่ก่อนน่ะมี คุมื้อนี้บ่ เขาอยากถิ่มเลยแหละ
อันตอนไปขอนะ
ครับ
ต้องมีเครื่องของเหล่านี้
ครับ
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่พาไป โอ้ เฮ็ดขึ้นมาให้เบิ่งได้บ่ ผมมาคราวหน้านี่
ฮะ
เฮ็ดให้ผมเบิ่งได้บ่
ก็ได้
สมมุติว่าไปขอผู้บ่าวผู้สาวอะ ไปขอสาว ไปขอลูกใภ้แบบนี้นะ แล้วแต่งของไว้ แล้วก็ผมก็สิมาถ่ายเอาได้บ่
ครับ
ผมสิลอยมาดอก
ได้อยู่ ได้อยู่ เพราะว่ามันยังจำได้อยู่อันนี้
โอ้ ครับ
วิธีการ
ยกตัวอย่างดู เวลาไปเอายื่นของยื่นหยังแล้ว แล้วเฮาเว้าแนวใด
ก็บอกว่า มื้อนี้นะมาเขา
เอาสมมุติว่าอันนี้ เอา ยับมา ยับมาตา
เอากัน
นี่ยับมานี่ ยับมานี่ อันนี้เด้อ สิเว้าบ่าว เว้าขอลูกใภ้เด้อ เอาอันนี้พี่
อันนี้สมมุติว่าเพิ่นเป็นอันพ่อหลักพ่อใหญ่
ครับ ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่ทาง
ครับ
ทางเจ้าสาว
ครับ ครับ เอาลอง
ผมนี่เป็นเฒ่าแก่ทางเจ้าบ่าว
เครื่องของเด้ซะ
ฮะ
ขันห้าบ่ เทียนเทินบ่ เอาสมมุติ เอาสมมุติ
นี่ อันนี้สมมุติว่าเผิ้งเทียนมันครบอยู่ในบริวารครบอยู่นี่แล้วแม่นบ่ล่ะ
มีหยังแน่ก็มีเผิ้ง
เออ มีเทียน
มีเทียน มีเงิน
มีเงิน
มีดอกไม้
มีดอกไม้
แล้วเฮ็ดได้ใด
แล้วก็เหล้าอีกขวดหนึ่ง
เหล้านี่ขาดบ่ได้แม่นบ่
ขาดบ่ได้
คำหมากเด้
ฮะ
คำหมากคำพูนำบ่
คำหมากคำพูก็แล้วแต่สิใส่บ่ใส่ก็ได้
โอ้ เอาสมมุติว่ามาถึงเฮือนแล้วบัดนี้
เออ สมมุติว่ามาถึงเฮือนแล้วเพิ่นนั่งอยู่ซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ เอาเว้าให้ฟังดู ตั้งติ ตั้งติ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างกันนั่ง ลักษณะท่าทีก็ต้องนั่งแบบนี้
ครับผม ครับ นั่งตะหมอบตบเข่าเนาะ
นั่งตะหมอบตบขาจังซี่แหละ พ่อใหญ่เอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะมื้อนี้นะสิมาขอลูกไผ่หลานนาง เออ ทุกสิ่งทุกอย่างนะมาขอไปแล้วก็คือว่าบ่ได้เอาข้าวไปแกงเนาะ เอาไปเลี้ยงไปดู เออ ไปสร้างไปสาให้มันสร้างลุกปุกขึ้น หมายความว่าให้พ่อแม่เฒ่าแก่ทางนี้นั่น มาดค่าทองคำให้ฟังแด่ เออ ลูกสาวกกมาดค่าหลาย ลูกสาวปลายมาดค่าน้อย ช้างสี่ควายสามจังซี่ ก็เว้านำเพิ่น เออ อันนี้ก็คือเหล้าไขคำปากเด้อนี่ เพิ่นก็สิเว้าดอก
แล้วเหล้านี้ต้องกินบ่
เหล้านี่บ่
เออ เอา
เหล้านี่สิบ่กินบ่ได้ก็ได้ บ่กินก็ได้ คือว่า
ให้รับเอา
เหล้านี่ให้เฒ่าแก่เขากิน
ให้รับเอา
ครับ
ให้รับเอา
รับเอาแล้วเขาก็แบ่งกันกิน
คือก่อนที่รับเอา
เออ
โอ้ สิกินหรือบ่กินก็ได้
เออ บ่กินก็ได้
แต่ส่วนหลายกินบ่
แล้วอันนี้
เออ ส่วนใหญ่กิน
อยากให้พ่อใหญ่กินก็ได้
เออ แล้วบัดตอบมาเด้ เฮ็ดได้ใดบัดนี้
ตอบแล้วก็นี่เลย
เว้าดู เว้าคืนดู
เอามาเฮ็ดจังได๋ คือคนละหลวงหลายแท้
โอ้ย ก็มาขอลูกไผ่หลานนางนี่ล่ะ เออ หวังเอาไปเป็นลูกในบ้านบ้านนาชวนนี่ล่ะ เออ มันเป็นจังซั่น เอาไปแล้วหลังก็บ่ขาด หัวก็บ่ตีดอก ทุกสิ่งทุกอย่างก็เอาไปเลี้ยงก็ไปเจียกันนี่ล่ะ
เออ นั่นก็
เขาก็เออนม
ก็เว้าเอาหั่นนี่
เออ
ทางนี้อยากได้หลายอยู่ได้
อยากได้หลายติ
เออ
โอ้ย อย่าเอาหลายหลายท้อ ทางนี้มันก็บ่มี คันมันฮักกันมันบ่หาแต่เงินแต่ทองดอก เออ เอาพอสมมาพาควรเนี่ย
เอาเท่าใดซะ
จะแต่งเท่าใด
มันก็มี 500-600 นี่ล่ะ
เออ ก็ส่ำนี้ล่ะ
เออ ส่ำนี้ล่ะ เอาได้ เออ
แหลกมันนะแหลก
มีบ่ต่อขึ้น โอ้ย บ่ได้ เอาพอ 1,000 ได้บ่ มีบ่
บ่ บ่ มันบ่มี
สมัยนั้น
สมัยนั้นมันบ่มี
มีแต่ต่อลง
ตอนนี้ก็หลายแล้ว
เออ
6 บาทนี่เบิด
น้อยที่สุดเท่าใด สมมุติว่า 500 เอา
300
300
300 ก็มี 250 ก็มี 500 ก็มี 400 ก็มี
600 นี่หลายเติบได้
แปลว่าพอหน้าพอตาแล้วอันนั้น
หลายแล้ว
เออ เพิ่นจบครูบ่ เพิ่นจะได้เอาฮอด 600
บ่จบครูแล้ว
สาวซ่าสาวลือ หน้าหลายบ่ นั่นน่ะบ่
หลายบ่หลาย
อ๋อ
ถ้าบ่หลายก็เอาโลด
อันนี้ แล้วอันนี้เป็นการไปขอเนาะ
ครับ
แต่ว่ามื้อแต่งมื้อดองก็นัดกันอีกทีนึง
นัดกันอีกทีนึง
อ๋อ มื้อหน้าเด้อ ผมสิให้แต่งตัวมาจับดีเด้อ แล้วผมสิมาถ่ายเอาตอนขอผู้บ่าวผู้สาวนี่เด้อ เด้อ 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 จับมือกันดู จับมือกันดู เออ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน หนึ่ง สอง สาม ไป